EnCo Terminal อาคารสำนักงานแห่งใหม่ในทำเลดอนเมือง ด้วยความมุ่งมั่นสู่การเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพ ในดีไซน์แห่งอนาคต The Arc Spaceship The Future Station ทุกด้านของอาคารเป็นกระจกพร้อม facade เพื่อลดความร้อนจากแสงอาทิตย์ ออกแบบโดยคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลาง ผสานการใช้พื้นที่ด้วยระบบ Smart Office การใช้เทคโนโลยีและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อส่งมอบบรรยากาศการทำงานที่ดี และการดำเนินธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ออกแบบโดยคำนึงถึงความยั่งยืน ด้วยระบบประหยัดพลังงานในอาคาร ระบบกรองอากาศ เอ็ม อี อาร์ วี สิบสี่ และควบคุมการใช้น้ำในอาคาร รักษาความปลอดภัยอาคารเพื่อความเป็นส่วนตัว ด้วยระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว ระบบแจ้งเหตุระงับอัคคีภัย ระบบจดจำเลขทะเบียนรถยนต์ และสแกนหน้าขึ้นลานจอด บริหารจัดการอาคารด้วยระบบควบคุมอาคารอัตโนมัติ ภายในสำนักงานมีพื้นที่ต่อชั้นกว้าง เจ็ดสิบถึงสองพันหนึ่งร้อย ตารางเมตร เพดานสูงสุดถึง สาม เมตร รองรับธุรกิจทุกขนาด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ Co-working Space รองรับการใช้ห้องประชุมสำรอง Food Hall and Retail ร้านสะดวกซื้อและตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องสมุด ห้องสันทนาการ และห้องละหมาด Rooftop Garden เพื่อการพักผ่อนสะดวกด้วยทางเชื่อมระหว่างอาคาร พื้นที่จอดภายในอาคารกว่า เจ็ดร้อย คัน และพื้นที่จอดรถรองรับระบบ อี วี Charger เดินทางสะดวกติดถนนวิภาวดีรังสิต เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีการเคหะ เตรียมพร้อมพื้นที่การทำงานเพื่อวันนี้และอนาคต EnCo Terminal Infinity Movement to the Future Station.